เรื่อง เถรสูตร คนชั่วที่น่ากลัว กับคนดีที่ประเสริฐ ต่างกันแค่วิธีคิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อสิ่งมิใช่ประโยชน์เพื่อมิใช่สุข เพื่อความชิบหายแก่ชนหมู่มาก เพื่อมิใช่เกื้อกูลเพื่อทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมห้าประการเป็นไฉน คือ ภิกษุผู้เถระ เป็นรัตตัญญู บวชมานาน หนึ่ง เป็นผู้มีชื่อเสียง มียศ มีชนหมู่มากเป็นบริวาร คือเป็นลูกศิษย์ ปรากฏแก่พวกคฤหัสถ์และบรรพชิต หนึ่ง เป็นผู้ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริขารหนึ่ง เป็นพหูสูตรทรงไว้ซึ่งสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมาก ทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดี ด้วยทิฏฐิคือปัญญา ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง หนึ่ง เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริต เธอย่อมทำให้ชนหมู่มาก ห่างเหินจากพระสัทธรรม ให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรม ชนหมู่มาก ย่อมถือเธอเป็นตัวอย่างว่า เธอเป็นภิกษุผู้รัตตัญญู บวชมานานดังนี้บ้าง เธอเป็นภิกษุผู้เถระ เป็นผู้มีชื่อเสียงมียศมีชนหมู่มากเป็นบริวาร เป็นลูกศิษย์ ปรากฏแก่พวกคฤหัสถ์และบรรพชิตดังนี้บ้าง เธอ เป็นภิกษุผู้เถระ ซึ่งได้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริขารเป็นจำนวนมาก ดังนี้บ้าง เธอเป็นภิกษุผู้เถระ ผู้เป็นพหูสูต ทรงไว้ซึ่งสุตตะ สั่งสมสุตตะ ดังนี้บ้างหนึ่ง ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อสิ่งมิใช่ประโยชน์ เพื่อมิใช่สุข เพื่อความชิบหายแก่ชนหมู่มาก เพื่อมิใช่เกื้อกูล เพื่อทุกข์ แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ชนหมู่มาก เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมห้าประการเป็นไฉน คือ ภิกษุผู้เถระ เป็นพระเถระผู้รัตตัญญู บวชมานานหนึ่ง เป็นผู้มีชื่อเสียงมียศ มีชนหมู่มากเป็นบริวารเป็นลูกศิษย์ ปรากฏแก่พวกคฤหัสถ์และบรรพชิตหนึ่ง เป็นผู้ได้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และกิลานปัจจัยเภสัชบริขารเป็นจำนวนมากหนึ่ง เป็นพหูสูต ทรงไว้ซึ่งสุตตะสั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมาก ทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดี ด้วยทิฏฐิคือปัญญา ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง หนึ่ง เธอเป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตย่อมยังชนหมู่มากให้ห่างไกลจากอสัทธรรม ให้ดำรงอยู่ในสัทธรรม ชนหมู่มากย่อมปฏิบัติตามเธอเป็นตัวอย่างว่า เธอเป็นภิกษุผู้เถระผู้รัตตัญญู บวชมานานดังนี้บ้าง เธอ เป็นภิกษุผู้เถระ มีชื่อเสียงมียศ มีชนหมู่มากเป็นบริวาร ปรากฏแก่พวกคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายดังนี้บ้าง ถือเป็นภิกษุผู้เถระ ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และกิลานปัจจัยเภสัชบริขารเป็นจำนวนมาก ดังนี้บ้าง ถือเป็นภิกษุผู้เถระ ผู้เป็นพหูสูต ทรงไว้ซึ่งสุตตะ สั่งสมสุตตะ ดังนี้บ้าง หนึ่ง ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เถระประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แหล ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ชนหมู่มาก เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย